สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gina Cat นะคะ เอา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 ลิซ่า ลิซ่ากัดน้องทำไมอะลูกนะนะนะไม่ยอมไม่ยอมแพ้เลยเนี่ย งำงำงำเลยเหรอ ฮะไม่ยอมแพ้นี่อย่าทำหนูบอกเด้พี่ลิซ่าอย่าทำหนู อย่าทำจีจี้ อย่าทำจีจี้ งำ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 เลย นี่แน่ <laughs> นี่แน่แน่กัดตูดกัดตูดแน่แน่อย่าทำหนู อย่าทำหนูเอาเอาลวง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  ล่วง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 เอาเอาเอาลวงล่วงล่วงล่วงเอาขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่แล้วขึ้นไปใหม่ ไม่ทำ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 อ่าอ่าขึ้นใหม่ใหม่มาไม่ส่งไป อย่าทำน้อง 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 งำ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  เออไม่ทำไม่ตีไม่ทำนี่นี่แน่นี่แน่ลิซ่าอย่าทำบอกสิลิซ่าอย่าเลี่ยมแรงๆสิบอกสินี่แน่นี่แน่ เต้นแรงๆยังไงอ่ะเอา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 งับงับ โซนโซนโซน ลิซ่าไม่กัดน้องไม่กัดจีจี้ไม่เอาไม่เอานี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่ทำนะลิซ่าไม่เล่นแรงๆนะ เอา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 กัดดากน้องแล้ว ไม่ทำไม่ทำไม่ทำมาหาจีน่ามาเร็วมาหามาฟ้องจีน่าเร็ว จีน่าไปจัดการที่ไปทะเลาะกันเร็ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตัวน้อยๆก็บ่ยอมเนี่ยนี่แน่นี่แน่ เออนี่แน่นี่แน่โมโหโมโหแล้วเนี่ยจีจี้โมโหแล้วเนี่ยนี่แน่ยึดตัวใส่นี่แน่ หนูมึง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  งับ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 เลยนี่แน่เอาทำไงทำไงงับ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 เลยเร็วเร็ว เร็ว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 งับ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 เลยนี่แน่เร็วเร็ว งับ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 ยัง งับยัง งับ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 เลยนี่แน่นี่แน่แม่มาแล้วนี่แน่แม่มาแม่มาอ่ะ ทำไมอ้วนอ้วนบอกโอ้ไม่เอาแล้วมันทะเลาะกันทุกวันเลยจีน่าเบื่อแล้ว อะเอาล้วงเข้าไปทำไรอ่ะ ล้วงเข้าไปทำไรอ่ะ พี่ทิชาทำไรเหรอ ทิชาเบื่อแล้วทิชาเบื่อแล้ว ดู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 เขาทำอะไรของเขาวะฮะเขาทำอะไรของเขาวะ เขาทำอะไรของเขาวะทิชางงเลยทิชางงเลยใช่ไหม ทิชางงเลยเอาเอาเอามันเล่นอะไรของมันอะ เล่นอะไรเล่นอะไรจะเล่นอะไร งำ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 เลยอ้วนน่ะเอ๊ะ ไก่ จีจี้เหรอจีจี้คนสวยก็ทำน้องลูกนะทำน้องนะ โมโหแน่ ฮะ อย่าทำน้องอย่าทำน้อง ตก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  <laughs> ล่วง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 เอาเอาทะเลาะกันต่อทะเลาะกันต่อขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ ขึ้นใหม่จีน่าบอกเฮ้ยอะไรมันทะเลาะกันทุกวันเลย ฮะมันทะเลาะกันทุกวันเลยหนูเบื่อแล้วแม่ ทะเลาะกันตลอดเลยอ่ะเอาเอาเอาขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ทำไรอ่ะ ฮะอ่ะล้วงดูสิ